สวัสดีครับ วันนี้ ก็มาทำเหยื่ออีกเช่นเคยนะครับ เป็นเหยื่อสูตรบ่มนะครับ สูตรนี้จะเก็บไว้ได้นานเลยนะครับ เป็นเดือนก็ได้ครับ สูตรนี้ ไม่เสียครับ แต่ว่าส่วนประกอบของเราก็จะมีแค่ หลักๆก็2อย่างเองครับ ก็จะเป็น ลำนะครับลำอ่อน1กิโลนะครับ สูตรนี้ นะครับ ลำอ่อน1กิโล แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น น้ำหมักผลไม้รวมนะครับนะครับ จะมีพวกกล้วยพวกลูกยอต่างๆนะครับ หลักๆก็มี2อย่างครับ ก็ กล้วย กับลูกยอนะครับตัวนี้ ผสมกันครับ น้ำหมักนะครับ ก็เป็นเดือนนะครับส่วนนี้ นี่ครับ ได้เป็นเดือนแล้ว ก็เริ่ม ได้ที่แล้วครับ แต่ว่าตัวนี้ เป็นแค่องค์ประกอบนะครับ เวลาเราจะไปตกนะครับ ก็ เอาตัวนี้มาผสมนะครับ ผสมประมาณ1คืนนะครับ สมมุติว่าจะตกพรุ่งนี้ก็ เอาตัวนี้มาผสมคลุกเคล้านะครับ แล้วก็ตอนเช้าก็ไปตกได้เลยนะครับ หรือว่าผสมหน้างานก็ได้ครับ เวลาจะตกก็ผสมได้นะครับตัวนี้ ก็ประมาณ1กล่องนะครับ กล่องเล็กหรือกล่องใหญ่ก็ได้ครับ ตอนนี้ผมจะใช้ประมาณ220 250มิลลิลิตรนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ผมจะไม่ใช้นะครับ เวลาจะไปตกค่อยผสมนะครับ ตัวนี้ จะไม่ผสมเลยนะครับ เพราะว่ากลิ่นมันจะบูดจะเสียนะครับ เราจะใช้แค่2อย่างเองนะครับ นี่ครับ น้ำหมักผลไม้นะครับ รวมนะครับ แล้วก็ ลำอ่อน1กิโลนะครับ แต่ว่าตัวนี้ผมจะใช้แค่2ถ้วยตวงนะครับ ผสมกับลำ1กิโลนะครับ ก็จะหมักทิ้งไว้ เป็นเดือนก็ได้ครับส่วนนี้ไม่มีเสียครับ หมักบ่มไว้ทิ้งเป็นเดือนนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะใช้ทีหลังนะครับ เวลาเราจะตกก็ค่อยเอาตัวนี้เป็นผสมนะครับ ขอมาชมกันได้เลยครับ ครับก็ถังนะครับ ลำลงไปเลยนะครับ ลำอ่อนลงไปเลย นี่ครับ พอดีครับ ประมาณนี้ครับ1กิโลนะครับ ก็ใส่ทิ้งลงไปเลยครับ ก็เพิ่มอีกครับ ครับลงไปนะครับ ครับก็ประมาณนี้ครับนี่ครับ แต่ว่าลำเราเหลือนะครับ ก็ยังใช้ไม่หมดนะครับเดี๋ยวคลุกเคล้าก่อนนะครับ ค่อยเทให้มันหมดนะครับ คลุกเคล้าไปเลยครับ ตอนนี้เก็บไว้ได้นานครับ เป็นเดือนก็ไม่เสียครับสูตรนี้ ยิ่งหอมนะครับเป็นหัวเชื้อได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับเวลาจะตกเราค่อยผสมไอ้ กะทินะครับกะทิกล่อง1กล่องนะครับ เพื่อเพิ่มความหอมนะครับ ลำเหลือก็ ให้หมดเลยครับ นะครับ ลำเหลือก็ให้หมดเลย นี่ครับ นะครับ คลุกเคล้าไปเลยครับ ต้องเป็นกะละมังครับหรือว่าเครื่องปั่นยิ่งดีเลยครับ ตัวนี้ ถ้าผมไม่มีเครื่องปั่นก็ใช้ประมาณนี้นะครับ ถ้ามีเครื่องปั่นมันก็จะ เข้ากันนะครับ นี่นะครับ สมไปเลยครับ นี่ครับ โอ้กลิ่นหอมเลยนะครับแค่นี้ก็กลิ่นหอมแล้ว ไม่ได้ใส่อะไรมากนะครับ นี่ครับ ขาดแค่2อย่างนะครับเนี่ย กลิ่นก็หอมแล้ว นี่นะครับ อาจจะไม่เข้ากันเท่าไหร่นะครับ ผมจะไปผสมอีกครั้งนะครับคลุกเคล้าอีกครั้งให้มัน เข้ากันนะครับ นี่นะครับก็จะผสมในถุงนี้นะครับ นะครับ ก็บ่มไปเลยนะครับนี่ครับประมาณนี้นะครับ เนี่ยนะครับสูตร เนี่ย มีแค่2อย่างครับไม่มีอะไรมาก นี่ครับ ง่ายๆเลย เวลาจะไปตกก็ ตัวนี้เลยครับทีเด็ดของเราเนี่ย โคโคนัทนะครับ 100% นะครับกะทิ 100% นะครับ ไว้ผสมเวลาจะตกนะครับ ก็เอาใส่ถุงมาเลยครับ เดี๋ยวจะคลุกเคล้าในถุงนะครับ เพราะในถังเรามันเล็กครับ ครับ ผสมในถุงเข้ากันดีกว่าครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมก็จะบ่มไว้ในถุงนะครับ บ่มหรือหมักไว้ในถุง นี่นะครับ โอ้ พอดีเลยครับ เนี่ย พอดีเลย ตีล่อก่อนก็ได้ครับ ตีอ่อยก่อนสัก 3-4 ปั้นนะครับ ก่อนตกแล้วค่อยผสมไอ้กะทิก็ได้ครับ หน้างานนะ เนี่ย พอดีเลยครับ จะปั้นประมาณนี้ครับ มันจะไม่เหนียวนะครับ มันจะพอดีเลย ลำ 1 กิโล ต่อไอ้น้ำหมักผลไม้รวม 2 ถ้วยตวงนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับเหยื่อ ก็สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องเล็กหากินแบบบ้านเฮานะครับ นี่ครับ หวังว่าเหยื่อสูตรนี้ก็จะประสบผลสำเร็จนะครับ นะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็สวัสดีครับ